สวัสดีครับ พบกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตนะครับ วันนี้วันที่ เจ็ด เดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ผมนิคกิจนะครับ นักกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรี ภาพของ SET Index นะครับ วันนี้เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นแรงนะครับ บวกขึ้นมาช่วงเช้านะครับ แต่ปิดบวกได้ หกจุดสี่ห้า จุดนะครับ บวกขึ้นมา ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ยังติดตัวเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันนะ ตรงโซนบริเวณ หนึ่งสามแปดสอง จุดนะฮะ วันนี้เนี่ยเลยปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบหกจุดสี่ จุดนะครับ มูลค่าการซื้อขายนะวันนี้อยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง หมื่นล้านบาทนะครับ จำนวนหุ้นที่ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ มี สองร้อยเก้าสิบ บริษัทนะครับ จำนวนที่หุ้นที่ปรับลงเนี่ยมี หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บริษัทนะครับ มาดูในฝั่งของ sector ที่ปรับเพิ่มขึ้นและหนุนดัชนีนะครับ หลักๆเลยคือกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับ นำโดยตัว DELTA HANA นะครับ ถัดมาเป็นกลุ่มธนาคารนะครับ BBL KBANK นะครับ กลุ่ม ICT นะครับ วันนี้นำโดย True นะครับ ส่วน sector ที่กดดัชนีนะครับ วันนี้เนี่ยกลุ่มขนส่งเช่น BEM BTS นะครับ มาดูในฝั่งของหุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นนะครับ วันนี้เนี่ยทั้งกลุ่มการเงินโรงไฟฟ้ากลุ่มชิ้นส่วนนะครับ ปรับเพิ่มขึ้นค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับ เอ็ม ที ซี นะบวก หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สวัสดิ์บวก หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ เอ็ม ที บวก ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ บี กิม นะครับบวก สองจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ กัลฟ์บวก ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ DELTA บวก สี่จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งสามกลุ่มนี้นะครับก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ มุมมองเชิงบวกจากภาพตลาดที่เราเห็นในฝั่งของ หลังจากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะครับ ในช่วงที่เราหยุดช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับ ตัวเลขแรงงานเนี่ยออกมาอ่อนตัวลงนะครับ ตัวเลขภาคบริการนะฮะ ไอ เอส เอ็ม พี เอ็ม ไอ เนี่ยออกมาอ่อนตัวนะต่ำกว่า ห้าสิบ จุดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ตอกย้ำนะครับ มุมมองภาพของเศรษฐกิจสหรัฐนะครับ ที่น่าจะเป็นลักษณะ soft landing นะ ซึ่งตรงนี้ก็จะหนุนในส่วนของมุมมองของในฝั่งของเรื่องดอกเบี้ยนะครับ ว่าภาพของดอกเบี้ยสหรัฐเนี่ยนะครับได้ผ่านจุดพีคไปแล้วนะครับ แล้วก็ย้ำภาพในส่วนของโอกาสการลดดอกเบี้ยนะครับ ในปีนี้นะครับ พอได้ไปดูตัวตลาดเนี่ยก็เริ่มกลับมามองว่าโอกาสการลดดอกเบี้ยเนี่ยจะอยู่ที่สองครั้งนะครับ ก็เลยเป็นที่มานะ สามกลุ่มนี้เนี่ยซึ่งเซนซิทีฟกับภาพของดอกเบี้ยขาลงเนี่ยก็ฟื้นตัวกันทั่วหน้านะครับ กลุ่มโรงไฟฟ้านะเราเน้นไปที่ จี พี เอส ซี ถัดมานะครับมาดูตัว True นะครับ บวกขึ้นมา สี่จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หุ้นปรับเพิ่มขึ้นนะครับ รับบริษัทเนี่ยรายงานงบนะกำไรจากธุรกิจหลักเนี่ยเป็นบวกครั้งแรกในงวด quarter หนึ่งนะครับ ที่ เจ็ดร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ หลักเลยเนี่ยมาจากค่าใช้จ่าย เอส จี แอนด์ เอ นะครับลดลง ตรงนี้เนี่ยก็เป็นผลจากอานิสงส์ของตัวการ Synergy แล้วก็การแข่งขันที่ลดลงนะครับ เนื่องจากเรามองว่าการแข่งขันในระยะต่อไปเนี่ยจะแผ่วนะครับ ดังนั้นเนี่ยค่าใช้จ่าย เอส จี แอนด์ เอ เนี่ยจึงน่าจะลดลงได้ต่อนะครับ เรามีการปรับเพิ่มประมาณการกำไรปีนี้กับปีหน้าขึ้นอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรายังแนะนำซื้อตัว True นะครับ จากธีม Turnaround นะครับ แล้วก็มีการปรับเพิ่ม Target Price หรือราคาเป้าหมายเป็น สิบจุดสาม บาทนะ จาก เก้าจุดสาม บาทนะ ยังแนะนำซื้อในส่วนของ True นะครับ ถัดมานะครับมาดู Inset นะครับบวกไป สี่จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีจิตวิทยาบวกนะครับหนุนจาก ข่าวเรื่องการประมูล Data Center นะครับในช่วง ช่วงที่ผ่านมานะซึ่งตรงนี้เรามองว่าจะเข้าสู่รอบใหญ่นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยผู้ประกอบการระดับโลกหลายรายเนี่ยทยอยลงทุนในเฟสแรกไปแล้วนะครับตรงนี้จะทำให้ภาพนะครับในส่วนของตัว Inset เนี่ยจะได้ประโยชน์นะครับแถมล่าสุดนะครับก็ยังมี Microsoft นะประกาศลงทุนในไทยเพิ่มเติมนะครับอันนี้เนี่ยเป็นข่าวใหญ่ในช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับประสานกับในส่วนของงานของภาครัฐเนี่ยนะครับเราคิดว่ามีโอกาสที่ปีนี้เนี่ยจะเห็นภาพเชิงบวกเพิ่มเติมนะครับหลังจากที่งบประมาณเนี่ยผ่านนะทำให้ช่วงที่เหลือของปีนี้เนี่ย Inset เนี่ยจะเด่งทั้งกำไรและการรับงานใหม่นะครับช่วงที่ผ่านมานะครับหุ้นอ่อนตัวลงจากจุดสูงสุดเนี่ยจนทำให้ forward พี อี ปีนี้เนี่ยเหลือ สิบสองจุดสี่ เท่านะฮะซึ่งเนี้ยเอ่อเป็นโซนลงทุนนะครับเรามองเป็นจังหวะทยอยสะสมนะครับถัดมานะมาดูบูบิกนะครับลบไป สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาหุ้นเนี่ยปรับลงนะครับรับงบ ซึ่งภาพของงบเนี่ยมีโอกาสอ่อนตัวลงนะครับทาง KSS นะครับเราคาดกำไรปกติในช่วง quarter หนึ่งเนี่ยมีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงสู่ หกสิบสี่ ล้านบาทนะครับบวก เก้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะลบ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะฮะซึ่งจะเป็นการเติบโต year on year ต่ำที่สุดนับตั้งแต่เข้ามาจดทะเบียนในตลาดนะครับตรงนี้เนี่ยแรงกดดันก็มาจากความต้องการที่ชะลอลงตั้งแต่ช่วง quarter ที่สามนะครับผสานกับต้นทุนเนี่ยสูงขึ้นนะครับเราประเมินกำไรนะครับ consensus คาดปีนี้เนี่ยที่ สี่ร้อยห้า ล้านบาทนะครับมี downside นะครับในการปรับลดกำไรนะครับลงในระยะถัดไปนะครับ กลยุทธ์การลงทุนนะครับระยะสั้นเนี่ยเราแนะนำให้รอหุ้นตอบรับข่าวลบไปก่อนนะก่อนที่เราจะกลับเข้ามาลงทุนในช่วงใหม่เนี่ยผมคิดว่าตรงนี้คงต้องรอนะครับในช่วงที่ภาพของเอาลุกธุรกิจกลับมาฟื้นตัวอีกรอบหนึ่งนะครับถัดมานะครับ วาอัพนะครับ วาอัพเนี่ยบวกขึ้นมานะครับ สองจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะวันนี้เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นรับข่าวทางบริษัทเนี่ยเซ็น พี พี เอ ของกฟผ.กฟผ.นะครับในโครงการโซล่าฟาร์มสี่โครงการนะครับรวมทั้งหมด แปดร้อยแปดสิบห้าจุดสี่ เมกะวัตต์นะฮะนี่ก็จะเป็นข่าวบวกกับในส่วนของราคาหุ้นนะครับวันนี้สรุปประเด็นเซ็ตมีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ